สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาทกเบ็ดพี่น้อง เทิงทกเบ็ด เทิงใส่มองแล้วพี่น้อง ผู้ใส่มองก็บ่ทันเอามองมาอยู่พี่น้อง ได้บ่ได้ก็ไปลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ในประเทศเทิงต่างประเทศ ไปลุ้นปลานำกันพี่น้อง ได้สามโตแล้วพี่น้อง เบิ่งโตสี่สิได้บ่ ดึงให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ทันพี่น้อง เปิดกล่องบ่ทัน ได้สามโตแล้วพี่น้อง เปิดกล่องให้พี่น้องเบิ่งบ่ทัน ได้สามโตแล้วไปลุ้นกันอีกเบิ่งพี่น้อง มิดซีรี ได้สามโตส่ำนี้บ่พี่น้อง ผู้ไปเอามองก็บ่ทันมาอยู่พี่น้อง บาดมันไกลมันไปสานี่ เอาลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง ทกเบ็ดบ่ได้ก็ใส่มองพี่น้อง คือใส่เลิกแท้
เดี๋ยวมองยังบ่เทิงขี้ดิน ไปโอนจากเทิงขี้ดิน มองมาถึงมาคนคือก็ไล่ไป ยังเป็น ยิงบ่ออก
คือขึ้นมาตื่นแท้
มองเทิงขี้ดินสองเทื่อเลย เอ้า มา เบิ่งอีกอย่างนั้นแล้วก่อน เอาละบ่ทางนั้น
<laughs> ทางนั้นหว่านล่ะ
ฮะ หว่าน
เทิงหว่านแห เทิงใส่มอง เทิงทกเบ็ด พี่น้องเอ้ย อันใดมันสิมันพี่น้อง
ลูกมันหนักลงคันอยู่ เขาไม่ปลาน่ะ
ผู้หนึ่งก็พูนอยู่พูน พูน อยู่สวนห้วยสวนห้องทั้งพูนพี่น้อง
โอ้ ของอยู่ใช่ปะ ตั้งบ่ไปเลยของ มองว่าพูดเลย
มิดซีรีเลยบ่
มันตั้งมาทางนี้หลังดังเลย โอ้ ของแม่งยังดอก โคตรยาก ขออีกแล้ว กูบ่มอง
ใส่มองบ่ได้ก็ต้มปลาแหนี่ละ ฮะ ทกเบ็ดบ่ได้ก็ต้มปลาแหนี่ละ
บอกว่าจะกูไว้ กูบอกว่ากูมองไว้ซะ กูบอกว่า
มานำกันกับสามคนพี่น้อง หากินข้าวปลา
โอ้ มันมีลักเว้ย หาลักนะ เสือตัวนี้ เออ อยู่ลบขึ้นไป ไล่ออกมาจากเงาะ ใส่คอกหมู มีปลา บ่สู้เลย มองบ่สู้เลย มันอยู่ได้บ่ ธรรมดามันยักษ์เลย ใส่บ่ มันของกันเลย
ผู้ใส่มองกะใส่ ผู้ตึกแหกะตึก พี่น้อง
ตึกแหมันก็ไล่
ปานนั้นก็บ่หมานพี่น้อง
ยันจนบ่มาเลยเหยียบปลา ว่านแหม
โอ้ย พี่น้อง พูนเบ็ด ปลาดึงไปพูน
ทั้งนี้นี่ดอกว่ามันลูกมันของกันอยู่
นั่นนั่นนั่น ยังผ้าปลอมลอยอยู่เบ็ดกับพูน คันเบ็ดก็อยู่กลางน้ำพูน พูน
พ่อเขาโยนมานี่บ่ได้ มันถูกใช้คันเบ็ดนั่นบอก หนีแล้วปลาหลุดแล้ว
เอาย่อขึ้นเบิ้ง ย่อขึ้นเบิ้ง หลุดซ้ำ ผาดพี่น้อง ผาดบ่ได้ซ้ำ ปาด ได้สองโต
เห็นบ่
จะปลดเลยติล่ะ
ปลดแล้ว ไอ้ปลดสะโขกปลดเนี่ย
ปลดใส่หยังล่ะบาด
ปลดใส่กระสัง
มาเอากระสังไปติล่ะ
ลอยไปหรอก มันสิได้เขาหลายตาบาดจะปลดอย่างไร
บ่ เออ เอาปลด บ่เอากระสังไปใส่
โยนมาให้แน่เดียว
โยนไปบ่ได้ ตัวมันไกล
คาบเบ็ด
ผู้หนึ่งก็ตึกแหอยู่ข้างพี่ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เป็นตะม่วน มากินข้าวปลานำกันพี่น้อง
นั่น บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้วพี่น้องนี่ เออ ยังอีกตัวหนึ่ง
นี่บ่ปลามอง ปลามองกำลังได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
ปิด ปิดทาง
พายเดี๋ยวละพายไปยาม
ปิดทางอยู่ ค่อยบ่หลุดออก เออ
เอาขวดอยู่นี่ก็มี พายเอา พายเอา
แหม สิเข้ากันติเนาะ ตำตาไหลสิเข้ากันกับมองนี่แฮนี่ เอาแล้ว
โดนๆ มาเทื่อหนึ่งก็ม่วนอยู่ดอกพี่น้อง
เข้ากันกับเขา บ่ว่าดอก มาถึงใหม่บ่ตัวนี้ มาใหม่ดี มาใหม่เลย อยู่ข้างใต้ตัวนี้
กะลุงเราไล่นี่
มาเลยเขาไล่ มาเลยล่ะ มันสิแล่นรอฟังมาเลยได นั่นแหละกลางลงกลางบ่ลงดอก จะไล่มันก็มา รอปลาหยางออกมาแว่นี่ดอก
บ่แล้วแลงก็ให้ได้กินเที่ยงเด้อ
บ่
เพิ่นว่าหมานอยู่พี่น้อง คือสิได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง
มาสูบน้ำนี่อยากปลาเบิดเลย
ปลาเบ็ดพี่น้อง ถืกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
เชิญหว่านบาดนี้ แต่มันได้ฮู้แล้ว
เอามอง 8 เซนมาใส่เด้อบาดนี้
10 เซนพอดี
เพิ่นคุยอีกบ่ ปลาในสาส่ำขังไว้ เพิ่นว่าบ่
เพิ่นกลับแหก็ยัง เอ้ย ตัวหนึ่งอีก เอาปากมาเลย
แหเขาลงไปมันนอนเป้ถ่าเลย
โอ้ จะสั่งบ่ผ่านเลยมายามมอง สั่งลวดแบบให้เกาะ อ้าว บ่ได้กดปลาเลย กดแล้วมองออกจะสั่งลวด
หอยเอา
เพิ่นหอยเอา
หอย หอย
เอาไว้หอยบ่ขาด
นั่น มันกกอีหน่าอยู่ไกลๆ จ้ะ ตะกี้ โอ้ แต่มันข้าวเอาบางหันยังได้เนาะ
ข้าวยังปลาบ่ เออ อยู่ในหม่องบ่ ปลามัน
เบิดนี่สมาสิกินเบิด กำลังคั่วปลาพี่น้อง จั่งว่าเพิ่นว่าสิต้มเบิดบ่ ต้มเบิดนี่กินสามคนบ่เบิด คั่วปลาต้ม ต้มกินแล้วก็เมือบ้านพี่น้อง ปลาก็ได้ประมาณนี้ละ เทิงมอง เทิงแห เทิงทกเบ็ด ได้ผู้ละสองสามโตพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันหายาก
ไปออกได้มาเบิดหั่ง
<laughs> ก้อยใส่มดแดงเลยบ่ ใส่ปลาลงไป
โอ้ย มีก็มีเก็บได้ว่ะ ปลาก็บ่แหลก
ไปหาสอนมาคนก่อนพี่น้อง ถ้าเดือดอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้อง
โตอยู่บ้านฟักนั่น
พดแล้วก็ใส่ผงนัวลงไป ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลายล่ะพี่น้อง รอพดอีกเทื่อหน่อยใส่หอม เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เด้อพี่น้องมากินต้มปลานำกัน เทิงต้มเทิงลาบปลาล่ะพี่น้อง ทั้งลาบทั้งก้อยล่ะ จักก้อยจักลาบกับผู้ของน้ำเพิ่นคือกัน ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็กำลังไปหามดแดงใส่อยู่พี่น้อง อ้าว ใกล้สิสุกละ ใส่หอมลงไป มีผักชีหอม ต้นหอม ใบผัก ใบกะเพราพี่น้อง สุกแล้วพร้อมปรุงเลยพี่น้องบาด
มากินนำกัน
มาเด้อกินนำกัน นี่ต้มปลา ต้มปลาก็บักหลายหนึ่งพี่น้อง พี่ในหม้อก็มี
ใส่ขั่วหน่อย
ก้อยปลา เห็นบ่ข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่ว
ผักกระเดา
เออ ผัก
ใส่บักพริกหรือบ่
ได้แล้ว พริกผง
เอามาเฮ็ดผักบ่ นี่ใบผักอีเลิศก็มี หอม หอมก็มี
มาซิมก่อนว่ะ
เอาซิม
บ่ซิมหูเลยนะ
แซ่บขนาด
แซ่บมันก็ก้อยงัว
บ่ทันเผ็ดบ่ซ้ำ
บ่ นะ ข้อยสิจำแต่ข่อยแล้ว
โอ้
แต่สิกินแต่เพิ่น
คือสิกินเผ็ดคักเนาะ ออกฮ้อนท้องเด้อ
ฮะ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวมาเด้อ ลงมือแล้วพี่น้อง
บ่ได้จอด
<laughs> ห่อมาตัว ย่านบ่ให้กินนำเนาะ
ใส่เยอะบ่ ผักอีตู่
ใส่แล้ว ผักอีตู่บักนาวมีเบิดได้นั่นห่อมา บักพริกอ่อนก็มี
แบบนี้บ่ เอาพริก
เออ เอาหา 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 พอ
เอาไว้ ก็กินหมดเลย ตัวนี้มันยังหอมอยู่ก็ก่อย ว่าดีปานหยังน่ะ
มาสามคนกินข้าวอยู่สองคนพี่น้อง
ผู้หนึ่งบ่ได้ห่อมา
ผู้หนึ่งบ่ได้ห่อมา <laughs> ผู้หนึ่งบ่ได้ห่อมาพี่น้อง เพิ่นเลยบ่ให้กินนำ เว้าเล่นดอกพี่น้อง คันบ่เว้าเล่นก็บ่ม่วนพี่น้อง
แม่นเนาะ
เขาก็เต็มกองเต็มติ๊บอยู่ด้วย
คันแล้งพออีกเดือนหนึ่งสอง
บ่
จับเนาะ
<laughs> ตายถิ่ม
จับเลย
ตายฮอดเขาฮอดน้ำพุ่นละ นี่บ่มากินจังซี่บ่แซ่บ
แม่น
แซ่บ ลงบ่ต้อง ลงบ่ต้อง
ปาด สิบ่เอาขี้มันถิ่มจังได๋ ขี้ปลานิลมันหรอกขมเอาแท้
มันบ่ขม
ขี้มันหลายเด้
ล้าง ล้างซ้ำนึง
มันบ่ขม บ่ต้องคั่วเลยสิต้ม แม่น ง่ายถิ่มเลย
แม่น
อาหารกินบ่
ใหญ่แฮงหลาย
บ่แล้วก็บ่ให้มันแตก มันก็ขมพอดี
น้ำมันสิขุ่นอีหลี
แม่น
ดีเนาะ
เฮาหาได้ใหม่ๆ มาต้มเลยก็ท้องแตกคือเก่านั่นล่ะ
เนื้อต้มแล้วสิขูดๆ ออกๆ
น้ำดำปื้อ
บ่ได้ตำป่นบัดลวกของหอมขึ้น
เบิดเท่านั้นแน่
เว้ย นี่ตำป่นน่ะ ขูดกับของหอมดีกับว่า
เฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นก็แม่น
มื้อเช้ายังยัง แม่น ยังเลย ตัวเก็บนี่
มีมีดฟากป่าบ่คมพอเม็ด
อันเมื่อวานนี่สิโกงล้างให้ฟันเลย ไปกันบ่
บ่ ไปยังวะ
บ่ฮู้
จักไผดอก เขาขี่รถยัง เขาขี่รถนำทาง
ทางส่วนตัวเลย แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินโดนแล้วก็พออิ่มแล้วล่ะ
บ่
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็กู้มองเมือบ้านแล้วพี่น้องบ้าน ปลาก็บ่ถืกดอกพี่น้อง มีแต่มองซื่อๆ หรอกบาดนี้ แต่พอต้มปลาอันกินตอนเที่ยงนี่ล่ะพี่น้อง เอาวีมาเบิ่ง ว่าแต่สิบ่ถืก ปลาโตยังถืกตัวหนึ่งอยู่ตัวน่ะ
คนงามตัวง่ายกว่าทุกคน หมื่นเด้อ อ๋อ น้ำห้วยก็เลิกอยู่
คันแม่นฝนตกให้มันสิใหญ่ดอกเบ้า
มีปลาขึ้นมาตัวหนึ่งพี่น้อง
เออ บ่ทันสุด
บ่ทันสุด <laughs> ไปสุดแล้ว กูกลับมาที่บ้านนี่ แม่น ได้ตัวเดียวเท่านั้นละ เขาก็กินแล้ว กูมองขึ้นก็กลับบ้านทันตัวบ้านนี่
มันก็ดีแล้ว บ่ได้ซื้อเพิ่น
แม่น ซื้อกินเบิดสู่บาทสู่คาบ ทนซื้อบ่เนาะ แฮงแต่แรงๆ นี่ เอาเงินไสล่ะมาซื้อกิน <laughs> บ่ยังยักก็แปลว่าบ่ถืกบ่ <laughs> โอ้ หาได้กินแต่พอข้าวเที่ยงนี่ตัวสั่น
เออ แต่มันไปฮอดพุ่น บ่ได้บ่ เขาจะบอกฟังคำลง
ปลดปลา เอา ปลามอง ทกเบ็ดก็บ่ได้ ได้ปลามองพี่น้อง ปลามองก็ได้บ่หลายดอก ปลดปลา ตัวเดียวก็ปลดบ่ออก
ขาดมองนางปัดเลย
ปลาก็พอแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้อง ว่าบ่ได้ก็ได้ ก็ได้พอแล้วแรงอยู่ดอกนี่ ไปพี่น้องกลับบ้านบัดนี้ ปลาก็บ่ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้แต่พอกินข้าวเที่ยงกับได้เมือแหน่สองสามตัวหั่นดอกพี่น้อง จบคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า